โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2530 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้จัดตั้งโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ตำบลบ้านด่าน เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นในปีที่มีราชพิธีรัชมังคลาภิเษกกรมสามัญศึกษาจึงมีคำสั่งให้ตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2531 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายวัฒนยูซึ่งเสน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรุจิรามหาแก้ว และนายพานุวัฒน์เหมนวล รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 61 คน นักเรียนจำนวน 804 คน โดยการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาผ่าน 5 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ใช้กระบวนการ RBP Model ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ที่เน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีการสังเคราะห์สภาพของปัญหาและความต้องการในการพัฒนา จุดแข็ง จุดอ่อนของโรงเรียน และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า เทคโนโลยีสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สอนศาสตร์พระราชา พัฒนาร่วมกับชุมชน สู่มาตรฐานสากลอย่างยั่งยืน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกฝ่าย ประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักปฏิบัติงานตามกระบวนการ PDCA มาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ตามหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เป็นที่ยอมรับต่อชุมชน ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากนักเรียน ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาตามแนวนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ ประเด็นที่ 1 การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชา และจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรที่เน้นความรู้ควบคู่คุณธรรม ตามหลักคิดที่มีเหตุผล มีความพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันที่ดี มุ่งสู่ผลลัพธ์ที่สมดุล ด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เสริมสร้างทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย ครอบคลุม และจัดกิจกรรม 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เป็นฐานการเรียนรู้ที่ได้รับการยอมรับของชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ 1. ออมดี ทรัพย์ทวี ชีวีพอเพียงกับธนาคารโรงเรียน 2. วงโปงลางฮักภูมิศิลป์ 3. ห้องอาหารบ้านรมบุรี 4. ศูนย์เกษตรเพาะพันธุ์พืช 5. ห้องงานประดิษฐ์จัดดอกไม้ 6. ห้องงานช่าง 7. นาฏศิลป์สร้างอาชีพ ประเด็นที่ 2 จุดเน้น No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้น No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ตามประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ดังนี้ การมอบงานและการให้การบ้านนักเรียน การสอนซ่อมเสริม การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาหลักสูตรทางเลือกของสถานศึกษา บริหารจัดการหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดความต้องการ ความพร้อม และโอกาสของผู้เรียน รวมถึงสร้างทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เช่น ห้องเรียนพิเศษด้านภาษาอังกฤษ MEP ห้องเรียนเน้นภาษาจีน ห้องเรียนเน้นกีฬา และห้องเรียนเน้นทักษะอาชีพ ประเด็นที่ 3 การบริหารจัดการหลักสูตร โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ผ่านกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ มีการกำกับนิเทศ ติดตาม ส่งเสริมและจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมให้ครูจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น สู่การจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดให้คำขวัญอำเภอบ้านด่าน เป็นกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ซึ่งครูผู้สอนสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ได้ทุกกลุ่มสาระตามกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นคือ ผ้าทอภูมิศิลป์ถิ่นจันเหลือง อารยธรรมด่านช้าง คูเมืองเก่า วัดเลื่องชื่อ สู่มหกรรมว่าวอีสาน ประเด็นที่ 4 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้น การฝึกทักษะ กระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ และการประยุกต์ความรู้มาใช้ป้องกันและแก้ปัญหา ครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทำให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติได้ลงมือทำ คิดเป็น ทำเป็น รักการอ่าน และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียนของครูผู้สอนในโรงเรียนมัธยมศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โรงเรียนส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีระบบห้องสมุดออนไลน์ มีชั่วโมงลดเรียนเพิ่มรู้ให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า มีห้องสืบค้นข้อมูล เพื่อให้บริการหนังสือ และการสืบค้นความรู้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึง จัดรายวิชาการค้นคว้าอิสระ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า สร้างองค์ความรู้ในประเด็นที่สนใจ นำเสนอและเกิดการบริการสู่สาธารณะ ประเด็นที่ 5 การใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัย โดยการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาบริการในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมแก้ไขพัฒนา ดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดหาเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ เช่น โครงการพัฒนาส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนการสอน โครงการพัฒนาการใช้ ICT เพื่อการเรียนรู้ จัดบริการระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุม รวดเร็ว ประเด็นที่ 6 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนคัดกรองผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน โดยมุ่งพัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการ ความจำเป็นพิเศษ มีชั่วโมงสอนเพิ่มรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน สร้างเครือข่ายบูรณาการความรู้ ร่วมกับหน่วยงานภายนอก ระหว่างสถานศึกษากับสหวิชาชีพ เช่น โครงการสนับสนุนทุนการศึกษานักเรียน โครงการช่วยเหลือเด็กพิการเรียนร่วม โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน ศึกษาดูงานสภาต้นแบบ กิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาผู้เรียน โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โครงการพลังเยาวชน เสียงใสห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และได้รับการนิเทศกำกับติดตามจากผู้บริหารด้วยความเอาใจใส่เสมอมา ประเด็นที่ 7 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนพัฒนานักเรียนผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ทั้งทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษา ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ และด้านกีฬา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ มีข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ การวิเคราะห์ ภาษาอังกฤษ และส่งเสริมให้ใช้งานระบบ PISA Style Online Testing มีแผนงาน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นิทรรศการแสดงผลงานเปิดบ้านรมบุรีครั้งที่ 8 โครงการแข่งขันทางวิชาการ ประเด็นที่ 8 การส่งเสริมระบบการวัด ประเมินผล และกระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียนของครูผู้สอน ครูทุกคนจัดทำเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด เป็นไปตามแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูทุกคนมีวิจัยในชั้นเรียน มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ แก้ปัญหาการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น โครงการพัฒนางานวัดและประเมินผล โครงการคลินิกวิชาการ โครงการบันได 5 ขั้น สู่การเรียนรู้ รายวิชาค้นคว้าอิสระ ประเด็นที่ 9 กระบวนการนิเทศภายใน สู่การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินการนิเทศติดตาม กำกับอย่างเป็นระบบ มีการกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนอย่างเป็นระบบ มีปฏิทินการนิเทศติดตามจากฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ชัดเจน ครูได้รับการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้ครบ 100% และมีการนำผลการนิเทศติดตามมาประชุม หารือ เพื่อหาข้อมูลไปพัฒนาจัดการเรียนการสอนร่วมกัน สรุปรายงานผลการนิเทศ และนำการนิเทศไปวางแผนเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับนโยบายของทางราชการและชุมชน โดยเน้นความสำคัญต่อการจัดสรรงบประมาณพัฒนาผู้เรียนเป็นลำดับแรก มีการวางแผนระดมทุนทางสังคมจากทุกภาคส่วนเข้ามาสนับสนุน การบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบตรวจสอบได้ มีระบบการจัดซื้อจัดจ้าง งบการเงิน บัญชี และพัสดุครุภัณฑ์ ใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ สอดคล้องกับนโยบายแผนการใช้เงิน มีการกำกับเร่งรัด ติดตามการใช้เงิน จัดทำสรุปผลการวิเคราะห์ความคุ้มค่า และความเหมาะสมของการใช้เงินในแผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียน ตามขั้นตอนถูกต้อง ตามระเบียบ ทันเวลา และมีการเก็บรักษาหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศบุคลากร และนำไปใช้วางแผนอัตรากำลัง บุคลากรมีภาระงานเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานอย่างมีรูปธรรม โดยมีการติดตามการปฏิบัติงาน และการวางแผนการบริหารงานบุคคล โดยจัดทำมาตรฐานภาระงานของบุคลากรที่ชัดเจน ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญกำลังใจอย่างทั่วถึง และมอบหมายหน้าที่แก่บุคลากรอย่างเหมาะสม ตามความรู้ ความสามารถ และความถนัด มีการนิเทศกำกับติดตาม สรุปรายงาน และนำผลไปใช้ปรับปรุงแก้ไข พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร และมีรายงาน สรุปผลการปฏิบัติงาน SAR รายบุคคล ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการยกย่อง เชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการสรุปรายงานการดำเนินงาน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีแผนงานกิจกรรมในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างทักษะชีวิตในการเปลี่ยนพื้นที่ปลอดภัยได้คุณภาพตามมาตรฐาน ผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ให้สามารถแก้ปัญหาและดำรงชีวิตในสังคมอย่างปลอดภัย เกิดการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน สร้างเครือข่ายและระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสนักเรียนทุกคน โดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง เช่น โรงเรียนได้สนับสนุนสถานที่และบุคลากรในการเข้าร่วมโครงการอบรมลูกเสืออาสา กกต.เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์และกกต.จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการค่ายทักษะชีวิตภัยคุกคาม ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์และกกต.จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการตามน้องกลับมาเรียน โรงเรียนส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านครบ 100% คลื่นใสวัยทีน รายการของเยาวชนคนบุรีรัมย์ รับชมผ่านทาง Facebook Live สวท.บุรีรัมย์ สำนักงานคปภ.จังหวัดบุรีรัมย์ จัดอบรมให้ความรู้ด้านการประกันภัย โครงการหนังสือเพื่อน้อง โดยมูลนิธิคนไทยเก่งขึ้น ร่วมกับบริษัท Education โดยผ่านทางธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรอำเภอบ้านด่าน มีการนำข้อมูลผลการคัดกรองนักเรียนมาใช้ในการพัฒนานักเรียน มีรูปแบบในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รายงานผลการคัดกรอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนยากจน เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เพื่อนำไปวิเคราะห์และดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เช่น ระบบ Care for All และระบบคัดกรองนักเรียนยากจน CCT โรงเรียนติดตั้งใช้งานระบบยืนยันตัวตน และควบคุมสิทธิระบบจัดเก็บล็อกให้สอดคล้องกับกฎหมายและพรบ.จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้สถานศึกษาเกิดความสำเร็จและมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ ด้านสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ประจำปี 2566 จากสมาคมผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2566 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติปีพุทธศักราช 2566 ด้วยโครงงานทักษะอาชีพ ห้องอาหารบ้านรมบุรี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลพระพฤหัสบดี ชนะเลิศ ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการสกสค รางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 2 ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2566ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายวัฒนยูซึ่งเสน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัล อุปนายกสมาคมผู้ปกครอง และครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสภาผู้ปกครอง และครูแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลที่ปรึกษา โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ระดับดีเด่น โครงงานลูกรมบุรี อาสาทำดีด้วยหัวใจ ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 จากสมาคมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอบ้านด่าน ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวรุจิรามหาแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลผู้บริหารเก่ง 2025 ด้านการบริหารสถานศึกษา โดยศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม นายพานุวัฒน์เหมนวล รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการตัดสิน กีฬา กีฬา ในงานอาเซียนเรลลี่แชมเปี้ยนชิพ 2024 Bangkok Thailand ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ด้านครูผู้สอน นางลัดดาฉายละอ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประเภทครู ระดับเขตตรวจการที่ 13 ประจำปีงบประมาณ 2566 นายวุฒิพงษ์ยอดน้ำคำ นายอภิชิตกลีบม่วง นางสาวนงลักษณ์พิมพ์สิริ ได้รับรางวัลที่ปรึกษา โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 โครงงาน ลูกรมบุรี อาสาทำดีด้วยหัวใจ ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ปีซ้อน นางบุญยวีพัฒนกิติโชติ นางนภาพรฉลูรำ นางสาวศศิภายาประโคน นางสาวพิราชลักษณ์อาคมศิลป์ นางสาวธัญนันท์บุตรดีคงนิพัฒน์ นายศาสตราภูมิศาสตร์ ได้รับรางวัล ครูดีศรีรัชมังคลาภิเษกระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการประชุมสัมมนา เสนอผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ รัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2566 นางสาวกมลทิพย์แสงขาว Open Class ติดตามการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามแนวการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเพิ่มพูนทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นวมินทร์ ประชานันท์ รองอธิบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และคณะ นางพนัดดากลีบม่วง ได้รับโล่รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา 2567 ปีที่ 13 ครูผู้อารี รับมือโลกเดือด แต่ใจไม่เดือด ของสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ ภาคีเครือข่ายโรงเรียนคำสอนพ่อ และภาคีเครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุขทั้งนี้คณะครูได้รับรางวัลครูดีศรีบ้านด่าน ครูดีศรีสพม ครูดีศรีรัชมัง และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ด้านนักเรียน นายชลิตอึ่งเสง ได้รับการสนับสนุนการศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรี จากมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน ประจำปี 2566 นักเรียนและครูได้รับรางวัลนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ระดับเหรียญเงิน และได้รับทุนสนับสนุนจำนวน 5,000 บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับข้อมูลการแนะแนวการศึกษาต่อ เพื่อการมีงานทำจากสถาบันการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดแข่งขันทักษะด้านนาฏศิลป์ระดับชาติครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ทีมแกงซ่าทำลายยาเสพติดได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับอำเภอ การประกวดสื่อ คลิปวิดีโอสั้น ภายใต้แนวคิด How to Say No to Yaba นางสาวนภัสสร ชะแอกรำ ได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่ 4 การประกวดกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับประเทศในหัวข้อ ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงโลกสู่ความยั่งยืน จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางสาวสุพรรณิกาอิ่มสำราญ นายศักดิ์สกุลทาทอง นายนโมบุญพักได้รับคัดเลือกเป็น To be Number One Idol รุ่นที่ 15 ระดับอำเภอ และได้ผ่านเข้ารอบไปประกวดในระดับจังหวัด นายธนุสินสมุติรำ นายพิษณุเชิงหอม นายธารากรปัดสำราญ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ในการแข่งขัน การเขียน coding หุ่นยนต์พิชิตเขาวงกตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายทีทัศน์ช่วยรำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดร้องเพลงที่งานมหกรรมเกษตรแฟร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี จากการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาสนับสนุนครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม RBP โมเดล ลงสู่การปฏิบัติรับผิดชอบร่วมกัน เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะการเรียนรู้ เกิดเป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติสืบไป